ครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับชุดการเรียนรู้นะครับ PT kidsbit Education Robot Kit นะครับอันนี้ก็เป็นของทาง PT Bot เราเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่า1เซตเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับนี่เปิดมา แน่นอนครับชุดหุ่นยนต์ นะครับ PT kidsbit education Robot Kit นะครับนี่เซนเซอร์ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ 6 ตัวมี gripper คีบจับมีอัลตราโซนิกนะครับแล้วก็มีรางถ่าน 1850นะครับอันนี้ 1 ชุดที่เราจะได้ไป แผ่น microbit นะครับ 1 แผ่น ถ่าน 1850นะครับ 2 ก้อนนะครับ ชิ้นงานนะครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆแบบนี้เพื่อเอาไว้ฝึกนะครับ แท่นชาร์จ 18650 แบบ 2 ก้อนนะ แล้วก็สายอัปโหลด นะครับแบบนี้เลย ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับเซตหนึ่ง3,750 บาท ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับได้ชุดนี้ไปเลยแล้วก็หาค่า servo ไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่ สนใจสอบถามได้นะครับชุดนะครับ PT kidsbit education Robot Kit นะครับ 3,750 บาทพร้อมสนามแผ่นนี้นะสนามแผ่นนี้ด้วย 1 แผ่น